นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องบ่วงเสน่หาพิศวาสร้อน ตอนที่เก้า เพชรกล้าไม่ใช่เด็กที่เข้าใจอะไรยากนัก เขายอมอยู่เงียบๆ แม้ว่าจะถูกริบโทรศัพท์ ไม่ยอมให้มีโอกาสได้คิดต่อ ได้ติดต่อเพื่อนฝูงแม้แต่ญาติๆที่อยู่ห่างออกไปจากบ้านของตน แต่เจ้าบ้านก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำถึงขนาดจะยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเขา ที่ตอนนั้นเจ้าตัวกำลังหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และทำงานที่ยังค้างอยู่บวกกับเรื่องเรียนดีกว่าอยู่เปล่าๆ ส่วนทางด้านของพุทธิชัยที่พอได้ข้อมูลก็เริ่มย้อนกลับไปเช็คข้อมูลย้อนหลัง ต่างกับอีกคนที่ต้องกลับไปทำงานของตนเอง จิตใจของเขาไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นัก ปกติแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ ทั้งที่เคยคิดว่าจะได้จะอยู่ได้ด้วยเหตุก็เพราะอยู่กับตัวเองมาโดยตลอด แต่ตั้งแต่เจอพลอยจันทร์และตั้งแต่วันที่ผู้หญิงร้ายคนนั้นหลอกล่อให้เขาติดบ่วงเสน่หา จนถึงตอนนี้ทุกอย่างของเขาก็เปลี่ยนไปหมด เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาโกหกเธอ เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาต้องการให้เธอมาสนองตอบความต้องการของเขา และสรุปกับตัวเองอย่างมั่นใจว่าเขาแค่ต้องการจะเอาคืน แต่พอเขาได้คืนมาแล้ว หัวใจของเขา ร่างกายของเขา มันกลับฟ้องอีกอย่าง มันยังคงต้องการอีก มันไม่เคยพอ และอยากเห็นแก่ตัวซ้ำๆ มีเสียงโทรศัพท์สั่น ส่งเสียงคลืดคลาด พอเปิดลิ้นชัก จึงเห็นว่ามันคือโทรศัพท์ของพลอยจันทร์ มีสายเรียกเข้า ชื่อ ชัย ชายหนุ่มขมวดคิ้วในประวัติบอกว่าเธอไม่มีคนรัก แต่กดโทรศัพท์เรียกเมย์และออกคำสั่งให้เรียกพลอยจันทร์เข้ามาพบ คุณพลอยคะ นายท่านเชิญที่ห้องทำงานค่ะ พลอยจันทร์เอียงคอมองสาวใช้ร่างผอมก่อนจะยิ้มตอบ เดินตามสาวใช้ ตามการเชื้อเชิญของอีกฝ่าย เพราะเธอไม่รู้ทาง เมื่อไปถึงจึงเคาะประตู เมย์ขอตัวกลับไปทำงาน ขณะที่เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้น เมื่อมีเสียงอนุญาตเบาๆจากด้านใน หัวใจเต้นแรงเหมือนทุกครั้งที่ได้พบกับนายใหญ่ ที่ยังมองเธอเป็นผู้ร้าย เขานั่งทำงานอยู่ที่นั่น บนโต๊ะมีแฟ้มงานมากมาย เมย์บอกว่าคุณเรียกหาฉันเหรอคะ เขาเงยหน้าจากเอกสารตรงหน้า และวางโทรศัพท์มือถือของเธอ ที่เพิ่งเลิกสั่นไปได้ไม่กี่นาที เธอเห็นมีสายเข้าอยู่หลายสายและส่วนมากจะมาจากชัย เพื่อนที่เรียนคลาสเดียวกันกับเธอ คงเห็นว่าเธอหายไปถึงได้โทรตาม ฉันขออนุญาตโทรกลับได้ไหมคะ เขาคงเห็นว่าฉันไม่ได้ไปเรียนก็เลยโทรตามน่ะ เขานั่งเอนหลังจ้องมองเธอ ขณะที่เธอเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ท่าทางกล้าๆกลัวๆ แต่เขากลับไม่ห้ามปราม ชัย เสียงของเธอเรียก หลังจากอีกฝ่ายรีบกดรับทันทีที่เธอโทรกลับ พลอย นี่คุณหายไปไหนมาน่ะ ทำไมไม่มาเรียน นี่มันสองวันแล้วนะ เสียงของชัยค่อนข้างเป็นห่วง เอ่อ พลอยติดธุระด่วนน่ะ มีเรื่องเกิดขึ้นนิดหน่อย ก็เลยยังไปเรียนไม่ได้ คำพูดของเธอทำให้ชัยงง แต่ยังไม่กล้าถามให้มากความเพราะรู้ว่าไม่ได้สนิทถึงขั้นคบหาดูใจกับเธอ แม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามขายขนมจีบกับพลอยจันทร์มานาน แต่เธอก็ยังแสดงตัวสะดวกใจกับการเป็นเพื่อนมากกว่าจะเป็นคนรัก ขณะที่พลอยจันทร์ยังหันมามองเจ้าของห้องทำงานด้วยสีหน้าอึดอัดใจเล็กน้อย ผมเข้าใจละ เอ่อ ขอบคุณนะชัย พลอยมีเรื่องจะรบกวนคือว่า อุ๊ย เธอสะดุ้งเฮือก เพราะจู่ๆเธอก็ถูกรวบกอดจากทางด้านหลัง เมื่อเธอจะมองซอกคอของเธอกลับถูกซุกไซจากคนที่จงใจกอดเธอ จากกลิ่นที่คุ้นเคย ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าใคร เธอเกือบหลุดเรียกชื่อของเขาออกมา มีอะไรหรือเปล่าพลอย คุณเป็นอะไรไป ปลายสายถามกลับด้วยความตกใจ เมื่อเสียงร้องได้ยินเสียงร้องของเธอ เออ ไม่ ไม่มีอะไร อุ๊ย เธอร้องอีกครั้ง เพราะจู่ๆเขาก็สอดมือเข้าใต้เสื้อแล้ววัดไซส์เธอด้วยมือของเขา จนเธอขนลุกร้อนรุ่มไปทั้งตัว เมื่อเขาบีบปลายยอดจนเธอต้องเม้มปากอย่างรันจวน พลอยแค่ เอ่อ อยากรบกวนให้ช่วย มือร้อนๆไล่ไต่ลงมาที่หน้าท้องและมุดหายเข้าไปใต้กางเกงอย่างละลาบละล้วง ช่วยอะไร พลอย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่า ช่วยถ่ายวิดีโอคลาสที่พลอยขาดเรียน บอกด้วยเสียงอันละล่ำละลัก มือเรียวเล็กพยายามประคองโทรศัพท์เอาไว้ไม่ให้มันหล่น แม้เข่าของเธอจะอ่อนยวบ เพราะนิ้วแกร่งซุกซนกับส่วนที่เธอหวงแหน ได้สิ ไม่มีปัญหา ว่าแต่คุณจะมาเรียนได้เมื่อไหร่ ไม่ ไม่รู้ค่ะ เสียงตอบยังสั่นเช่นเคย ใช่ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ พลอย พลอยต้องวางก่อน เธอรีบบอก ก่อนที่โทรศัพท์ของเธอจะถูกดึงออกจากมือ อัครพลโยนโทรศัพท์ของเธอลงที่โซฟาอย่างไม่อินังขังขอบ ขณะที่เขาจับมือเธอให้เท้ากับพนักโซฟา ก่อนที่เขาจะปลดตะขอลงแล้วเข้าแทนที่ด้วยความต้องการของเขา แน่ละ เขารู้ว่าชัยเป็นแค่เพื่อน เพราะเขามีความต้องการในตัวเธอ เขาจะแสดงความต้องการออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเขาเรียกเมื่อไหร่ เธอจะต้องมา หญิงสาวปิดปาก เมื่อเขาสร้างบทเพลงพิศวาสไปตามจังหวะ เมื่อทุกอย่างเข้าที่ มือร้อนจึงประคองเอวเล็ก และจงใจสร้างจังหวะที่เร่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะประคับประคองพากันไปหาจุดสิ้นสุด พลอยจันทร์คุกเข่ากับโซฟา เข่าอ่อนหมดแรง เมื่อเธอและเขาได้ดังใจหมาย แม้ว่าเธอจะไปถึงก่อนเขาเพียงไม่กี่วินาที สองหนุ่มสาวส่งเสียงหอบเพียงสั้นๆ เมื่อเขาดันแก้มนวลแดงให้หันมารับจูบจากเขา ชิวหาร้อนรุ่ม ประกบควานหาความหวาน รสชาติพิศวาสที่เธอเริ่มคุ้นเคย เมื่อเธอถูกจูบชนิดสูบวิญญาณ อัครพลเอื้อมมือหยิบกระดาษชำระออกมาหลายแผ่น จัดการกับเธอและเขาอย่างไม่อินังขังขอบ กระทั่งเขาดึงมือเธอไปที่ห้องน้ำในห้องทำงานของเขาเอง หญิงสาวไม่กล้าสบตาคนที่จงใจทำให้เธออับอายเพื่อน ชัยคือใคร รู้แล้วยังแกล้งถามเธอ เพื่อนร่วมคลาส คุณก็ได้ยินแล้วนี่ เธอติดจะไม่พอใจเขา เพราะเธอเองก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวของเธอบ้าง แต่เขากลับทำแบบนี้ มันทำให้เธอไม่สบายใจ ได้ยินแล้ว ก็อย่างที่บอก ฉันต้องการเธอเมื่อไหร่ เธอก็ปฏิเสธฉันไม่ได้ เธอค้อนเขาอยากจะต่อว่าที่เขาเห็นแก่ตัว แต่ต้องเม้มปากแน่น เพราะทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะพูดคำว่า ฉันไม่อยากท้อง และพอเขาเจอคำนี้เข้าไป เขาจึงอึ้ง เพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ เป็นเขาเองที่พลาดไม่สวมเครื่องป้องกัน จะว่าไปเขาไม่สวมเครื่องป้องกันเลยตั้งแต่ครั้งนอกจากครั้งแรก หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยป้องกันอีกเลย จบแล้วนะคะ บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อนตอนที่เก้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ช่วงแรกๆเสียงแหบนิดหน่อยนะ ตาต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีเสียงแทรกของแขกไม่ได้รับเชิญค่ะ วันนี้นางคงมาป่วน ก็ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้ของตัวเองนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ